เคยได้ยินคำว่า Quantum Computing ไหมครับ ฟังดูเหมือนมาจากหนังไซไฟเลยใช่ไหมครับ เทคโนโลยีนี้กำลังถูกพูดถึงว่าเป็นอนาคตของการประมวลผล แล้วมันคืออะไร และมันแตกต่างจากคอมพิวเตอร์ที่เราใช้อยู่ทุกวันยังไงกันนะ คอมพิวเตอร์ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโฟนหรือแล็ปท็อปทำงานโดยใช้หน่วยข้อมูลที่เรียกว่าบิต ซึ่งมีสถานะได้แค่ 0 หรือ 1 เท่านั้นครับ แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง มันใช้หน่วยข้อมูลที่เรียกว่าคิวบิต ซึ่งความพิเศษของคิวบิตคือ มันสามารถอยู่ในสถานะ 0 1 หรือทั้ง 0 และ 1 พร้อมกันได้ในเวลาเดียวกันเลยครับ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่าการวางซ้อนหรือ superposition ลองนึกภาพคอมพิวเตอร์ธรรมดาเหมือนหลอดไฟที่เปิดหรือปิดได้เท่านั้น แต่ควอนตัมคอมพิวเตอร์เหมือนหลอดไฟที่สามารถเปิด ปิด หรือหรี่ไฟในระดับต่างๆ ได้พร้อมกันหลายแบบในเวลาเดียวเลยครับทำให้ประมวลผลได้ซับซ้อนกว่ามาก นอกจากการวางซ้อนแล้ว ควอนตัมคอมพิวเตอร์ยังใช้หลักการทางฟิสิกส์ควอนตัมอีกอย่างที่เรียกว่า การพัวพันเชิงควอนตัมหรือ entanglement นี่คือการที่คิวบิต 2 ตัวหรือมากกว่านั้น เชื่อมโยงกันในลักษณะพิเศษ ไม่ว่าพวกมันจะอยู่ห่างกันแค่ไหนก็ตาม ถ้าคิวบิตตัวหนึ่งเปลี่ยนสถานะ อีกตัวก็จะเปลี่ยนตามทันทีทำให้พวกมันสามารถทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากๆเลยครับ ด้วยความสามารถในการอยู่ในหลายสถานะพร้อมกันและเชื่อมโยงกันนี้ทำให้ควอนตัมคอมพิวเตอร์สามารถประมวลผลข้อมูลจำนวนมหาศาล และแก้ปัญหาที่ซับซ้อนอย่างยิ่งได้ในเวลาอันสั้น ซึ่งคอมพิวเตอร์ทั่วไปทำไม่ได้ หรือต้องใช้เวลานับล้านปีเลยครับ แล้วเทคโนโลยีนี้มีประโยชน์ยังไงบ้างครับ Quantum Computing มีศักยภาพที่จะมาปฏิวัติวงการต่างๆ เช่น การพัฒนายาใหม่ หรือวัสดุศาสตร์ที่ต้องมีการจำลองโมเลกุลที่ซับซ้อน การทำธุรกรรมทางการเงินที่ซับซ้อน การสร้าง การเข้ารหัสข้อมูลที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น และแม้กระทั่งการพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ให้ฉลาดล้ำไปอีกขั้น ข้อคิดสำคัญคือ Quantum Computing คือคอมพิวเตอร์ที่ใช้หลักการควอนตัมอย่างคิวบิตที่สามารถอยู่ในหลายสถานะพร้อมกัน และเชื่อมโยงกันได้ทำให้มันมีพลังในการประมวลผลมหาศาล และสามารถแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ซึ่งคอมพิวเตอร์ทั่วไปทำไม่ได้ และจะเป็นเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกในอนาคตครับ Quantum Computing อาจจะฟังดูยาก แต่เป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตามองมาก ๆ ในอนาคตนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราววิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสนุก ๆ ในทุก ๆ วันนะครับ ตอนหน้าเราจะไปดูกันว่าพลังงานแสงอาทิตย์ทำงานยังไง แล้วพบกันใหม่ครับ